จากปากโดนัลด์ ทรัมป์เปิดตัวเลขทหารเขมรที่เสียชีวิตที่แท้จริงหลังฝั่งทัพฟ้าไทยประกาศยกระดับ F สิบหก พร้อมจบเขมรหลังทัพบกส่งสัญญาณสืบเนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะต้องบอกว่าแม้ว่าจะไม่เกิดการประทะกันแล้วค่ะแต่ล่าสุดนะคะสิบสองสิงหาคมค่ะเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะทางกองทัพบกได้มีการรับรายงานค่ะว่าหน่วยทหารพรานร้อยทพสองหกหนึ่งศูนย์ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณปราสาทตามันทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีการเหยียบกับกับระเบิดส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาหนึ่งนายซึ่งทราบว่าชื่อสิบเอกธีรพลเพียขันทีที่สูญเสียขาข้างซ้ายคนล่าสุดค่ะจากการตรวจสอบนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นหลุมกว้างประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรถึง หนึ่งร้อยเซนติเมตรมีเศษผ้าลายพรางเนี่ยซึ่งคาดว่าเป็นกางเกงของทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บและก็บริเวณหลุมระเบิดเนี่ยก็ยังมีเศษซากของทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง กระจายอยู่ทั่วบริเวณที่ทางทหารกัมพูชาเนี่ยได้มีการวางไว้ก่อนที่จะล่าถอยออกจากเขตประเทศไทยค่ะซึ่งในยอดล่าสุดตอนนี้นะคะต้องบอกว่าทำให้ทหารไทยของเรานั้นค่ะมีการสูญเสียขามากถึงห้ารายแล้วค่ะและล่าสุดในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมาเปิดความจริงจากปากของโดนัลด์ ทรัมป์ค่ะถึงตัวเลขทหารเขมรที่เสียชีวิตที่แท้จริงนะคะขณะที่ฝั่งทัพฟ้าไทยเนี่ยประกาศ F สิบหก พร้อมจบหลังทัพบกส่งสัญญาณแสดงจุดยืนค่ะซึ่งเมื่อ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าอาเซอร์ไบจานแล้วก็อาร์เมเนียค่ะได้ลงนามข้อตกลงสันติภาพที่มีสหรัฐเป็นคนกลางโดยระหว่างการแถลงข่าวลงนามข้อตกลงประธานาธิบดีสหรัฐนะคะโดนัลด์ ทรัมป์ค่ะได้กล่าวว่าในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐความปรารถนาสูงสุดของตนคือการนำสันติภาพและเสถียรภาพมาสู่โลกโดยยกตัวอย่างเหตุขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั่วโลกซึ่งเขานั้นเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนทำให้คลี่คลายเช่นอินเดียปากีสถานหรือรวันดาสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกรวมถึงเหตุประทะไทยกัมพูชาโดยทรัมป์นะคะได้มีการกล่าวว่าเหตุปะทะไทยกับกัมพูชาเนี่ยเพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นมีผู้เสียชีวิต สองพัน คนบริเวณชายแดนแต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นทั้งนี้ข้อมูลจากกองบัญชาการกองทัพไทยระบุว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตฝั่งไทยจากเหตุประทะไทยกัมพูชาเนี่ยยอดสะสมถึงวันที่ สิบ สิงหาคมมีอยู่ สามสิบ รายเป็นพลเรือนเนี่ยสิบสี่ รายและทหาร สิบหก รายจึงไม่แน่ชัดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิต สองพัน รายที่ทรัมป์กล่าวถึงนั้นนะคะเป็นข้อมูลจากที่ใดหรือว่าฝั่งใด และเรื่องนี้ทรัมป์ยังมีการเสริมว่าผมคุยกับหนึ่งในสองประเทศที่กำลังคุยกันเรื่องการค้าแล้วบอกว่าผมจะไม่ลงนามข้อตกลงการค้าถ้าพวกคุณจะสู้กันทรัมป์กล่าวชื่นชมผู้นำไทยแล้วก็กัมพูชานะคะว่าเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมโดยบอกว่าเรายุติสงครามได้และพวกเขาจะมีการปะทะกันเป็นระยะระยะเหมือนกับที่คุณสองคนอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานเคยทำสงครามระยะยาวแล้วเราก็หยุดมันได้ซึ่งทรัมป์ยังบอกอีกว่าผมพบว่าในทุกกรณีพวกเขาเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมถ้าพวกเขาไม่เห็นด้วยผมคงบอกว่าพวกเขาเป็นผู้นำที่แย่มากถ้าพูดตามตรงพวกเขาก็เห็นด้วยสำหรับไทยกับกัมพูชาเราได้หยุดอะไรบางอย่างที่กำลังจะเริ่มต้นได้แล้วและเราก็ได้ช่วยชีวิตคนไว้มากมายรวมถึงคนอื่นๆอีกจำนวนมากซึ่งเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าทรัมป์เองค่ะก็พยายามแสดงตนนะคะในฐานะผู้สร้างสันติภาพระดับโลกในช่วงเดือนแรกๆนะคะของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองทำเนียบขาวและยกย่องเขานะคะในฐานะคนกลางในการไกล่เกลี่ยเหตุขัดแย้งหลายจุดทั่วโลกซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะทรัมป์เองก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในการยุติสงครามรัสเซียยูเครนหรือว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาขณะที่เรื่องนี้ต้องบอกว่าฝั่งกัมพูชาเองมีการเปิดเผยนะคะว่าจะเสนอชื่อทรัมป์ค่ะเข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพหลังช่วยให้สองชาติอาเซียนเนี่ยบรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่มาเลเซียยุติความตึงเครียดครั้งรุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษทั้งนี้ค่ะโดยฝ่ายไทยนะคะต้องบอกว่ามีการรายงานผู้เสียชีวิตสิบแปดรายบาดเจ็บสามสิบเก้าคนส่วนใหญ่เป็นพลเรือนและก็เพิ่งมีรายงานนะคะในเช้าวันที่สิบสองสิงหาคมนะคะว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดพื้นที่ปราสาทตามันทมทำให้สูญเสียขาเนี่ยหนึ่งนายขณะที่กัมพูชานะคะมีการอ้างว่าทหารเนี่ยเสียชีวิตของฝั่งตัวเองเนี่ยแค่ห้านายเท่านั้นค่ะทั้งนี้อย่างไรก็ตามต้องบอกเลยนะคะว่าจากที่โดนัลด์ ทรัมป์ค่ะมีการกล่าวเอาไว้นะคะถึงจำนวนผู้เสียชีวิตค่ะในสมรภูมิเนี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะซึ่งทรัมป์เองเนี่ยก็บอกว่ามี สองพัน นายนะคะซึ่งทั้งนี้ค่ะเราก็ไม่ทราบได้แน่ชัดว่าทรัมป์นะคะได้ข้อมูลมาจากฝั่งใดกันแน่และเกี่ยวกับประเด็นที่ทรัมป์ออกมากล่าวแบบนี้นะคะต้องบอกว่าหลังจากนั้นค่ะวาสนานานุ่วมนะคะทางด้านผู้สื่อข่าวสายทหารอาวุโสนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าระดับประธานาธิบดีสหรัฐประมาณการตัวเลขที่ราว สองพัน ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนมากนักเหตุเพราะมี airstrike ซึ่งใกล้เคียงกับแม่ทัพภาคสองประมาณการราว สามพัน นายสื่ออเมริการายงานว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ ทรัมป์ระบุว่าการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชามีเสียชีวิตที่ชายแดนราว สองพัน คนและตัวเองสามารถทำให้ทั้งไทยและกัมพูชายอมหยุดยิงแต่ใช้คำว่า people อาจทำให้เข้าใจว่าเป็นประชาชนของทั้งสองฝ่ายแต่คาดว่าทรัมป์น่าจะหมายถึงภาพรวมการเสียชีวิตของทหารและประชาชนขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองประมาณการว่าทหารเขมรน่าจะสูญเสียราว สามพัน นายขณะที่ตัวเลขสรุปยอดผู้ได้รับผลกระทบจากการสู้รบยอดสะสมถึงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง พลเรือนเสียชีวิตทางตรง สิบสี่ ราย บาดเจ็บ สามสิบเก้า ราย รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสาม ราย สอง ทหารเสียชีวิต สิบหก นาย บาดเจ็บ สองร้อยห้าสิบเก้า นาย รวมทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า นาย ส่วนที่เหลือคือตัวเลขการสูญเสียของฝ่ายกัมพูชา แต่กัมพูชายืนยันตัวเลขทหารเขมรตาย ห้า นาย และไม่ยอมนับรวม สิบสอง ศพที่ภูมะเขือที่ทหารไทยส่งศพกลับคืนให้ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าขณะที่เรื่องนี้กองทัพบกเองค่ะ ก็มีการประกาศจุดยืนนะคะ เมื่อกองทัพบกส่งสัญญาณเอาคืนเขมรค่ะ หลังทหารไทยเหยียบกับระเบิดนะคะ ซึ่งเมื่อ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะ มีการเปิดเผยว่า สิบเอกธีรพลเนี่ยสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สองหกหนึ่งศูนย์ พร้อมกำลังพลเนี่ยรวม เจ็ด นาย ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทย บนเส้นทางประจำ ห่างจากปราสาทตะเมินทมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ สิบเอกธีรพลเนี่ยได้เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยลอบวางไว้ ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณข้อเท้าซ้าย และก็ถูกนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลพนมดงรัก โดยล่าสุดเนี่ยอาการพ้นขีดอันตรายแล้วโฆษกกองทัพบกระบุว่าเหตุการณ์นี้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและก็ไม่เคารพต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิด เหตุเกิดในเขตแดนไทยและมีลักษณะเจตนาลอบโจมตีทหารไทยโดยตรง ทั้งนี้เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นหลายครั้งในพื้นที่ชายแดน สะท้อนถึงพฤติกรรมต่อเนื่องของกัมพูชาในการคุกคามไทย และสวนทางกับข้อตกลงหยุดยิงที่ได้ตกลงกันในการประชุม จี บี ซี ล่าสุดฝ่ายกัมพูชายังไม่ตอบรับข้อเสนอไทยเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ทำให้เชื่อว่ามีการวางแผนใช้ทุ่นระเบิดเป็นระบบเพื่อคุกคามไทยกองทัพบกยืนยันว่าไทยเนี่ยยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาโดยตลอด และไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่หากสถานการณ์บีบบังคับก็อาจจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ เพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของกำลังพล จากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และการรุกล้ำของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่ารัก สิบหก เอฟ สิบหก จัดให้ค่ะ เมื่อทัพฟ้านะคะมีการโชว์แสนยานุภาพค่ะ เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก นะคะ พิสูจน์ภารกิจปกป้องอธิปไตยค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะเพจกองทัพอากาศไทยค่ะ ได้มีการโพสต์รูปภาพเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะคะ ที่ตระหง่านอยู่บนน่านฟ้าค่ะ จัดทัพ เอฟ สิบหก หนุนภารกิจชายแดน ยกระดับป้องกันตนเองตอบโต้ตามหลักสากลนะคะ ซึ่งโพสต์นี้เองค่ะ ทางกองทัพอากาศมีการระบุว่า เอฟ สิบหก ทู ยู รักสงบ เอฟ สิบหก จบให้ แม้จะประจำการในกองทัพอากาศไทยมากว่า สามสิบเจ็ด ปี เครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก เอ บี หรือ บข หนึ่งเก้า นามเรียกขานตามแบบของกองทัพอากาศ ยังคงเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติภารกิจคุ้มครองน่านฟ้าในปัจจุบัน ในฝูงบินรบหลักคือฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม และฝูงบิน สี่ศูนย์สาม ตลอดเวลาที่ผ่านมาเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก เอ บี ได้ปฏิบัติภารกิจการป้องปรามสกัดกั้นและภารกิจพิเศษมาโดยตลอดและในความขัดแย้งด้านพรมแดนกับประเทศกัมพูชาที่เกิดขึ้นกินเวลา ห้า วัน การรบในครั้งนี้ได้เป็นเวทีให้ เอฟ สิบหก เอ บี ได้แสดงแสนยานุภาพทั้งการครองอากาศและการโจมตีสนับสนุนการรบภาคพื้นดินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สร้างจุดเปลี่ยนทางการรบด้วยการทำลายเป้าหมายทางการทหารได้อย่างหนักหน่วงและแม่นยำ สามารถทำลายขวัญและกำลังใจของข้าศึกได้อย่างเต็มรูปแบบโดยวิสัยทัศน์ในการจัดหาระบบอาวุธที่มีความทันสมัยและทำการปรับปรุงตามระยะห้วงเวลาพร้อมกับการฝึกฝนได้กำลังพลและนักบินที่มีความพร้อมในการปฏิบัติงานการรบทางอากาศมาอย่างต่อเนื่อง คือปัจจัยหลักของการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติยุทธบดินทร์ที่สามารถปกป้องอธิปไตยของประเทศได้อย่างรุนแรงและเฉียบขาดทำให้ชื่อของ เอฟ สิบหก ที่คนไทยได้รู้จักและร่วมเป็นประจักษ์พยานในสมรรถนะและความสำเร็จของเครื่องบินรบแบบนี้ที่พิสูจน์ให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถในการรบได้อย่างเต็มรูปแบบและพร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามรูปแบบต่างๆด้วยความเท่าทันในเทคโนโลยีการรบทางอากาศยุคใหม่ในฐานะกองทัพอากาศขอยืนยันว่าการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ยึดถือการตอบโต้ตามหลักสากลที่ได้สัดส่วนคำนึงถึงมนุษยธรรมตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตราที่ ห้าสิบเอ็ด ในการป้องกันตนเองท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นค่ะซึ่งงานนี้นะคะเราก็บอกได้เลยนะคะว่าฝั่งไทยของเราณตอนนี้ค่ะก็เตรียมพร้อมการยกระดับป้องกันตนเองนะคะเพื่อตอบโต้ตามหลักสากลหนุนภารกิจชายแดนค่ะซึ่งงานนี้นะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรค่ะฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะมีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะคะสำหรับความอัปเดตเรื่องนี้อย่างไรก็ตามค่ะมีความอัปเดตอย่างไรค่ะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ